สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่องเอเลียสเปซนะคะ หนูว่าจะไปพักโรงแรมแล้ว เขามีผู้วันที่ยี่สิบเจ็ด หนูก็เลยจะไปนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปแล้วก็เป็นหวัดคู่กับน้องเล็กนะคะ และหนูก็แบบว่ายังมีเสลดหรืออะไร เรียกไม่ถูก แต่ว่าเราก็จะมี เรามีโปรโมชั่นอะไรก็ไม่ อ๋อ เรามีโปรโมชั่นก็คือเราเนี่ยจะได้เตรียมตุ๊กตาไปด้วยอ่ะ เรารู้ไหมว่าเราได้พักห้องถูกด้วยนะ สไตล์โอเชียนมาก แล้วก็จะได้ไปว่ายน้ำด้วย มีสระเด็กด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย มันออกไม่ได้ นี่ นี่ก็คือของเราเอง อันนี้จะเป็นที่ใส่ชุดกับแพมเพิร์สนะคะเพื่อฉี่รดที่นอน แต่นี้หนูไม่ฉี่รดที่นอนเลยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋า แล้วก็ยูนิคอร์นที่หนูซื้อมาเนี่ย แล้วที่เป็นที่คาดอะ ตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้เลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นตุ๊กตาที่หนูพูดแบบเมื่อกี้ นี่ก็จะเป็นห่วงยางโฟเซ่นนะคะ อันนี้ก็คือสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ ก็คือเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะคะ นี่ค่ะ รองเท้า เดี๋ยวเราจะใส่ไปพักบนห้องนะคะ นี่เราจะติดเผื่อไปด้วย แต่ว่าเราไม่ต้องเอาไปหรอก เพราะมันให้ไว้แค่นั้น นี่ค่ะ เพื่อนๆ ไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ นี่ค่ะ ชุดที่หนูจะใส่ไป มีแมส เสื้อ ก็กระโปรงนะคะ แค่นี้ต้องลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามช่อง เอเลีย แอนด์ สกิปสเปซด้วยนะคะ บ๊ายบาย